ที่สุดเลยครับ กับศิลปินคนนี้ครับ จะเป็นใครไปไม่ได้นะฮะ นั่นคือครับ ไรอัลกาจบัณฑิต ศิลปินนักร้องลูกทุ่งครับ สังกัดค่ายเพลงยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะฮะ แชมป์ไมค์หมดหนี้มหาโชค 200 สมัย โอ้โห ต้องบอกว่าสุดๆจริงๆ กับไรอัลคนนี้ครับ แล้วก็เป็นศิลปินครับที่มีความรักนะครับ ที่แม่ๆมอบให้เยอะที่สุดเลยก็ว่าได้นะครับ กับนักร้องลูกทุ่งในยุคในสมัยนี้ครับเนาะ ล่าสุดครับ กับอีกหนึ่งความภูมิใจนะครับ แม่อังครับ คุณแม่พี่ไรอัลน้องแพทริกครับ ได้ออกมาเคลื่อนไหวครับทางเพจ Facebook ส่วนตัว ถึงความทรงจำถึงสิ่งที่ดีๆครับ ที่ไรอัลได้ทำให้แม่ครับอังคนนี้เกิดความภาคภูมิใจครับแม่อังครับออกมาเคลื่อนไหวอย่างไรนะครับ กับความภูมิใจนี้นะครับ เรามาดูกันสักนิดหนึ่งละกันครับนะฮะ คือแม่อังเนี่ยนะครับ คุณแม่พี่ไรอัลน้องแพทริกเนี่ยนะครับ ได้แชร์โพสต์นี้ครับ ที่โพสต์ไว้นะครับ เมื่อ 5 ปีที่แล้วครับ นานไหมนะครับ คือโพสต์ที่แม่อังได้โพสต์ไว้ครับ ก็คือตั้งแต่วันที่ 14 ครับ เมษายน 2020 จาก 20 ปีนี้ก็ 25 นะครับ ครบ 5 ปีฮะนะครับ วันนี้วันที่ 14 ครับ 2025 นะครับ คุณแม่อังครับ ได้โพสต์ไว้แบบนี้ครับ รักและภูมิใจในตัวหนูที่สุด แล้วก็ติดอีโมจิรูปหัวใจแม่นะครับ เป็นใครครับก็ต้องภูมิใจนะครับ ได้แชร์โพสต์ 5 ปีที่แล้วนะครับ กับโพสต์ 5 ปีที่แล้วที่หวังว่าหลายๆคนนะครับ ก็คงจะทราบถึงโพสต์นี้นะครับ ถ้าติดตามน้องไรอัลมาเนาะ แล้วก็ติดตามคุณแม่ของน้องมาด้วยนะครับ แฮชแท็กครับ ถึงจะมีไม่มากเหมือนคนอื่น แต่แม่เชื่อว่าทุกเวทีที่หนูทำเต็มที่แล้วครับ แม่ภูมิใจในตัวไรอัลที่สุด อันนี้คือโพสต์ที่แม่อังได้โพสต์ในช่วงวันที่ 14 เมษายน 2020 คือ 5 ปีที่แล้วนะครับ ต้องบอกเลยครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นสิ่งที่เห็นที่แม่อังโพสต์เนี่ย โอ้โห ไม่ว่าจะเป็นรูปถ้วยรางวัลครับ รูปถ้วยรางวัล รูปรางวัลเกียรติยศ รูปเหรียญรางวัลอะไรต่างๆ ในตู้โชว์ แล้วก็บนตู้โชว์นะครับ ที่น้องไรอัลเองเนี่ยนะครับ ได้ทำให้แม่ภูมิใจที่สุดเลยครับ เห็นรางวัลแล้ว โอ้โห ต้องบอกว่าเด็กคนนี้อัจฉริยะแล้วก็เก่งตั้งแต่เด็กเลยจริงๆนะครับ พร้อมกับโพสต์นะครับ ภาพของน้องตอนเป็นเด็กนะ ตาแว่นตอนเป็นเด็กนะครับ แม่ลองทรงสูง น่ารักเชียวนะครับ แม่ๆดูสิ โอ้โห เป็นใครครับ ก็ต้องภูมิใจอยู่แล้วใช่ไหมเหมือนตัวเราเหมือนกันนะถ้าเรามีลูกครับ มีลูกเนี่ย เก่งขนาดเนี้ยนะ มีความสามารถขนาดเนี้ย เป็นเราเองครับ มันก็ต้องภูมิใจอยู่แล้วครับ ใช่ไหม ผมเชื่อแน่ว่า แม่ๆทุกคนครับ ที่มีลูกหลานนะครับ เอาง่ายๆคือในสายเลือดของตัวเองอะถ้าเก่งถ้าเด่น หรือว่ามีความสามารถประพฤติดีประพฤติชอบได้ขนาดเนี้ย ผมว่ามันทุกคนนะครับ ความรู้สึก มันไม่แตกต่างกันหรอกใช่ไหมครับเนาะดังเช่นแม่อังก็เหมือนกันนะครับ ความรู้สึกนี้นะครับ เราทุกคนครับ คือมันสัมผัสแล้วก็มันมีความรู้สึกได้แน่นอนนะฮะจากวันนั้นจนถึงวันนี้กับเด็กผู้ชายที่ใส่แว่นเนี่ยเนาะมันเป็นอะไรที่สุดแหละ กับแม่นะครับ นี่แหละครับ และเด็กผู้ชายจากวันนั้นจนถึงวันนี้ มันคือความภูมิใจ คือความรักนะครับ ที่ทำให้มันเกิดขึ้น ให้แม่แม่ FC ทุกคนเนี่ยได้ภูมิใจเหมือนกัน ผมเชื่อแน่ว่าหลายๆคนครับ ได้เห็นโพสต์ หรือว่าได้เห็นในสิ่งที่ไรอัลเป็นเนาะ กับเส้นทางการเดินทางครับ ซึ่งแง่ล่ะ กว่าจะก้าวมาถึงทุกวันนี้ได้ครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ เส้นทางครับ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบแน่นอนนะครับ บนเส้นทางมีอุปสรรค บนเส้นทางมีขวากหนาม แต่ด้วยครอบครัวที่เข้มแข็ง ด้วยสถาบันครอบครัวที่เข้มแข็ง ด้วยความรักที่แม่พ่อมีให้เด็กผู้ชายคนนี้ จึงก้าวเดินเข้ามา จึงก้าวเดินเข้าสู่เส้นชัยประสบผลสำเร็จได้ในทุกวันนี้นะครับ ยิ่งทุกวันนี้ครับ ความรักของแม่ๆนะ ที่มีให้กับลูกชายคนนี้ครับ ไรอัลกาจบัณฑิต ยิ่งกว่าผนังทองแดง กำแพงเหล็กนะฮะ ไม่ว่าจะเกิดเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นกับศิลปินคนนี้นะครับ แม่ๆพร้อมจะออกมาปกป้อง แม่ๆพร้อมจะออกมา support ดูแลให้ความรักอยู่ตลอดนะ โอ้โห ต้องบอกเลยครับว่าไรอัลเนี่ยคือเก่งมาตั้งแต่เด็กจริงๆนะครับ ผมเองนะ ได้เห็นโพสต์เนี้ยนะครับ ได้เห็นถ้วยรางวัล ได้เห็นรางวัลเกียรติยศ ได้เห็นอะไรต่างๆที่น้องได้โชว์ ได้แสดง ได้ทำ แม่สมแล้วครับ สมแล้วที่ไรอัลเองครับ เดินทางครับ มาได้ถึงทุกวันนี้ และก็เป็นศิลปินครับที่มีแม่ๆ FC แฟนคลับให้ความรักได้เยอะขนาดนี้ ไม่แปลกครับกับความสามารถที่น้องมีตั้งแต่ต้นนะครับ จนทำให้น้องครับ เดินทางก้าวสู่ศิลปินอย่างเต็มความภาคภูมิใจ ไม่ว่าจะเป็นแม่ๆ FC แฟนคลับ หรือว่าทำให้ความภูมิใจตรงนี้เกิดขึ้นกับครอบครัวของน้องอีกก็ตามนะ นี่คือเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น เรื่องราวดีๆครับ เรื่องราวแห่งความประทับใจนะครับ นำมาพูด นำมากล่าว ให้แม่ๆ FC แฟนคลับได้รับทราบอีกหนึ่งสื่ออีกหนึ่งช่องทางตรงนี้ แม่ๆครับ เห็นภาพตรงนี้แล้ว มีความคิดเห็นอย่างไรครับ ภูมิใจเหมือนกันไหมกับลูกชายคนนี้ครับ ไรอัลกาจบัณฑิต เม้นพูดคุยทักทายใต้คลิปกันได้นะครับ คลิปนี้ขอบคุณ สวัสดีครับ